เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะ เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์ในบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพชันสูตรโรคนะครับและเฝ้าระวังความปลอดภัยทางห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
ครับ ครับซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะได้ให้ความสำคัญครับเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะครับในการวิจัยและพัฒนาด้านต่างๆด้วยโดยเฉพาะการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากสมุนไพรไทย
ครับ
ซึ่งภารกิจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะมีอะไรกันบ้างลองชมครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราก็คือทำแลบ ทำมาตรฐานเกี่ยวกับแลบแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยพัฒนาที่อาศัยห้องแลบหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบเนี่ยที่เป็นทั้งแลบโรคนะแลบโรคก็คือการตรวจโรคเช่นตรวจโควิด -19 นะฮะแล้วก็แลบผลิตภัณฑ์ แลบผลิตภัณฑ์ก็เช่นการตรวจผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตรวจน้ำตรวจอาหารตรวจเครื่องสำอางเครื่องดื่มพวกนี้ครับซึ่งเราทำเองด้วยเราเป็นแลบมาตรฐานเทียบเคียงด้วยเป็นแลบมาตรฐานของอาเซียนเป็นแลบมาตรฐานของ เอเชียเป็นแลบมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกในระดับประเทศด้วยนะฮะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยตั้งมา 81 ปีนะฮะตั้งมาพร้อมกับกระทรวงสาธารณสุขนะก็ถือว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวพันกับเรื่องสมุนไพรเนี่ยต้องเรียกว่าครอบคลุมทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตั้งแต่การ ดูเรื่องพืชพันธุ์สมุนไพรนะการสกัดวิเคราะห์ตรวจการแปรรูปและการพัฒนาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรตอนนี้ เรื่องของสมุนไพรเนี่ยไทยเราเนี่ยส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุนไพรเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเป็นอันดับ3ของเอเชียนะเป็นอันดับ12ของโลกเนี่ยมูลค่าประมาณ 3.1 แสนล้านเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กรมให้ความสำคัญแล้วก็เป็นภาระเร่งด่วนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงธุรกิจได้ง่ายก็คือเรื่องของเครื่องสำอาง ผสมสมุนไพรหรือเครื่องสำอางที่ผลิตมาจากสารสำคัญจากสมุนไพรก็มีหลายตัวที่มีการศึกษาวิจัยนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่า มันมีความเชื่อมโยงมาตั้งแต่ความเชื่อของคนในอดีตนะรวมไปถึงการใช้ใน แวดวงของพี่น้องประชาชนนะแล้วก็การหาได้ง่ายของสมุนไพรหัวไร่ปลายนานี่ก็มีเป็นไม้ยืนต้นนะครับซึ่งตัวเนี้ย เราก็ค้นพบจากงานวิจัยหลายๆงานวิจัยพบว่ามันมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่จะนำมาใช้ การเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางแล้วก็เป็นประโยชน์พืชตัวนี้เราก็เรียกว่ามหาดนั่นเองนะครับต้นมหาดนะฮะซึ่งการที่จะใช้มหาดเนี่ยฮะก็ แต่ต้องดึงเอาสารสำคัญตัวหนึ่งในมหาดออกมาเขาเรียกว่า oxyresveratrol ซึ่งจะมีคุณค่าที่สำคัญ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากที่จะนำมาใช้แปรรูปนะในผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสำอางนะครับตัว oxyresveratrol เนี่ยจะมีสรรพคุณที่ใช้เป็นเครื่องสำอางได้ดี เพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าลดริ้วรอยบนใบหน้านะทำให้เซลล์เม็ดสีทำงานได้ดีขึ้นนะครับทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ลดฝ้านะลดเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ ซึ่งตรงนี้ถามว่าพูดเอาเองไหมไม่ใช่นะครับ ความเชื่อไหมไม่ใช่นะมันเป็นผลจากการวิจัย เราศึกษาวิจัยในคน 56 คน เพื่อจะดูสรรพคุณที่เป็นสรรพคุณในเชิงคลินิกออกมา ซึ่งตรงนี้มีการศึกษาวิจัยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็พบว่าการวิจัยทางคลินิกเนี่ยได้ผลดี แล้วก็การวิจัยเกี่ยวกับความเป็นพิษ การวิจัยการก่อกลายพันธุ์ก็ไม่มีผลเสียตรงนี้ นักวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยสามารถทำการสกัดออกมาได้เป็นสารสกัดบริสุทธิ์ 90% ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ในการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สาร oxyresveratrol ที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับ เรามีบทบาทในการที่ผลิตสูตรต้นแบบต้นตำรับ แล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้กับบริษัทภาคเอกชนที่มีความสนใจ แต่ไปผลิตแล้วเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ต้องตามไปควบคุม การผลิตควบคุมคุณภาพ ควบคุมความปลอดภัยทุกล็อตของการผลิตตามมาตรฐานที่มีการกำหนดไว้ สินค้าและ ตัว Product หรือ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มี oxyresveratrol เป็นส่วนประกอบที่รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปเนี่ยก็จะมีความปลอดภัย แล้วก็มีผลการศึกษาวิจัยอย่างเที่ยงตรง เที่ยงธรรมแท้จริงนะในการที่จะบอกสรรพคุณที่จะกล่าวอ้างได้นะครับ สินค้าและผลิตภัณฑ์นะ สมุนไพรของเราเนี่ยได้มาตรฐานมีการศึกษาวิจัยยืนยันนะเพื่อจะนำไปสู่การแข่งขันในตลาดต่างประเทศและในตลาดโลกครับ อันนี้ก็เป็นบทบาทที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนผลักดัน ให้เห็นว่าระบบราชการอย่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ด้วยศักยภาพของความรู้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
นี่ก็คือความสำคัญของ
อ่า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
นะฮะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับที่ดูแลครับ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมเป็นแบบผมมาเมื่อเช้าอ่ะผมตื่นมาผมรู้สึกป่วย
ผมเหมือนกันรู้สึกว่าผมเป็นภูมิแพ้
เออ
แล้วผมคือรู้เลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยคือแพ้ฝุ่น
เออ
จะรู้เลยจะเซนซิทีฟมากถ้าสมมุติว่าช่วงไหนที่มีฝุ่นเยอะหรือว่าฝุ่น PM 2.5 มาเนี่ยมาเลยแป๊บเดียว
ไอของพี่ลืมว่าช่วงนี้ฝุ่น
ครับ
PM 2.5 มันเยอะมากคุณผู้ชม
ครับ
ผมตื่นมาผมนึกเลยนะเอ๊ะเราไปไหนมานะเป็นอะไรอ๋อนึกขึ้นมาได้
เออ ครับ
ก็ฝุ่น PM 2.5 มันเยอะจริงๆช่วงนี้ลืมระวังตัว
จริงฮะ อ๋อ